ออกแบบลายเสื้อพญาไก่ลายไทยครับผมเป็นไง <laughs> ก็หลังจากที่ผมลงคลิปวาดพญาไก่ลายไทยไปแล้วนะครับผมแล้วก็วาดทีมงานไปแล้วนะจ๊ะคลิปนี้ผมจะมาให้ชมรายละเอียดของพญาไก่ลายไทยเต็มๆกันนะครับเป็นไง ให้ดูรายละเอียดดูสีสันดูแสงเงานะครับ ผมใส่ใจทุกรายละเอียดอยู่แล้วแน่ๆดูประกายไฟเป็นไง <laughs> ดูลายทกลายไทยที่ผมจัดให้นะจ๊ะดูให้ใช้ครับชมให้ชอบครับ ผมใส่ใจทุกรายละเอียดผมเต็มที่กับทุกรูปทุกลายแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะชมกันไปเรื่อยๆครับผมหรือถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะอยากได้เสื้อกลุ่มเสื้อแก๊งเสื้ออ่าน้องวัวน้องแมวน้องเป็ดน้องกาน้องไก่หรือเสื้อทีมงานต่างๆนะครับงานแต่งงานบวชอะไรก็ตามแต่นะจ๊ะอยากได้อะไรเข้ามาคุยรายละเอียดกับผมได้เดี๋ยวผมช่วยคำแนะนำช่วยคำปรึกษาครับผมแค่ทักมาผมก็ดีใจแล้วนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อจ้า
By พี่ไทด์ ลายไทย